สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ สวัสดีเพื่อนๆคนรักบอนสีทุกท่านเลย วันนี้เป็นเช้าวันจันทร์นะคะ เช้าวันจันทร์ วันที่ 13 เดือนพฤศจิกายน 2566 นะคะ วันนี้นะคะ วันนี้ป้านันก็จะมาแบ่งปันไก่นะคะ ว่าวันนี้จะมาอัปเดตว่ามีไก่อะไรมั่งนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่สะสมตับไก่นะคะป้านันก็จะมีมาแบ่งปันให้แล้วนะคะ แต่ว่าก็ยังไม่ครบเนาะเดี๋ยวก็ติดตามคลิปของป้านันไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะมีมาเพิ่มเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวพอน้องโตสวยแข็งแรงป้านันก็จะออกมาเพิ่มให้เรื่อยๆนะคะสำหรับคนรักสะสมตับไก่เนาะเดี๋ยววันนี้นะคะป้านันก็จะมาแบ่งปันบอนสีสวยๆเรื่องตับไก่นะคะ วันนี้ค่าส่งเหมาเหมาอยู่ที่ 50 บาทนะคะ ค่าส่งเหมาเหมาอยู่ที่ 50 บาทซื้อกี่ต้นก็ได้นะคะ เพื่อนๆจ๋าค่าส่งเหมาเหมา50 บาทไม่บวกเพิ่มปลายทางก็ไม่บวกเพิ่มนะคะ พื้นที่ห่างไกลก็ไม่บวกเพิ่มจ้าเดี๋ยวป้านันแนะนำต้นแม่ก่อน อันนี้ต้นนี้จะเป็นสาวสวนแตงนะคะ ไก่สาวสวนแตงสวยมากนะคะ เพื่อนๆจ๋าอันนี้จะเป็นฟอร์มเตี้ยเนาะฟอร์มเตี้ยใบดกเขาไม่ค่อยทิ้งใบนะคะต่อมา อันนี้จะเป็นไก่สวรรค์ อันนี้สูงกว่าไก่สวนแตงนิดนึงนะคะ เพื่อนๆจ๋าจะเป็นพื้นใบสีน้ำตาลเข้ม แล้วก็กระดูกออกเขียวนิดๆนะคะ ขอบใบสีเขียวนะคะ สีเขียวเข้ม ส่วนไก่สวนแตงก็เป็นสีน้ำตาล แต่น้ำตาลไม่เข้มเท่าไก่สวรรค์นะคะ แต่ขอบใบสีเขียวอ่อน ก้านสีเขียวนะคะไก่สวรรค์จะมีข้อแตกต่างเป็นเขียวเข้มนะคะ เพื่อนๆจ๋านี่นะสองต้นนี้เขาจะมีความต่างกันนิดนึงนะคะ แต่ความสวยนี่ชั้นเลิศเลย ความสวยสวยทั้งคู่นะคะ เพื่อนๆอันนี้สาวสวนแตง อันนี้ไก่สวรรค์ เพื่อนๆท่านใดชอบต้นไหนหรือชอบทั้งสองต้นก็วันนี้ป้านันมีมาแบ่งปันแล้วนะคะเตรียมเลยนะคะ เตรียมสมุดปากกาไว้จดเลยนะคะ ว่าชอบต้นไหนต้นอะไรมั่งนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ เพื่อนๆจ๋าเตรียมสมุดปากกานะคะ ว่าชอบไก่อันไหนจะได้จดเลยนะคะป้านันมีจำนวนน้อยนะคะ เพื่อนๆจ๋ามีมาแบ่งปันให้อย่างละ3กระถางเท่านั้นนะคะ วันนี้มี10กว่าไก่นะคะ เพื่อนๆจ๋ามี10กว่าไก่มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลย ใครสะสมไก่ก็รีบกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นแรกกันเลยนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มชื่อแรกกันเลยมีให้3กระถางนะคะ อันนี้จะเป็นสาวสวนแตงเอาสาวสวนแตงกระถางที่1นะคะ สาวสวนแตงกระถางที่สองนะคะ เพื่อนๆจ๋า ไซส์ได้เท่าๆกันนะคะ ไก่สวนแตงกระถางที่สามนะคะ เห็นไหมเห็นแดดส่องป้านัน มีสามกระถางนะคะ ไก่สวนแตงนะคะ เพื่อนๆจ๋าอันนี้ป้านันเพิ่งเอาออกจากตู้เนาะต้นเขาก็จะนั่นหน่อยป้านันลืมเอาออกตั้งแต่เมื่อคืนนี้ เดี๋ยวกว่าจะได้แพ็คก็โอเคละ มีสามกระถางนะคะ ไก่สวนแตงนะคะ ใครอยากได้1 2 3แคปภาพได้ก็แคปนะคะ ถ้าแคปไม่ได้ก็บอกป้านันกระถางที่1ที่2ที่3ใครไวใครก็ได้นะคะ เพราะว่าป้านันมีน้อยป้านันให้อยู่ที่กระถางละ150 บาทนะคะ กระถางละ150 บาท ราคาเบาๆเลยนะคะ เพื่อนๆจ๋า สวยขนาดนี้รีบกันเลยนะ ไก่พวกนี้หายากนะคะทำจำนวนกว่าจะได้ทำจำนวนนะคะ เพื่อนๆจ๋าวันนี้ป้านันมาแบ่งปันให้ได้3กระถาง กระถางละ150 บาทนะคะ เพื่อนๆจ๋า ชุดนี้นะคะ อันนี้เขาเรียกว่าไก่สวรรค์นะคะ เพื่อนๆจ๋าป้านันก็มีมาแบ่งให้อยู่ที่3กระถางนะคะเดี๋ยวป้านันพาดูเลย มีกระถางหนึ่งกระถางหนึ่งนี้มีลูกติดออกมาด้วยป้านันให้อยู่ที่200 บาทนะคะ เพื่อนๆจ๋าดูสิได้ลูกติดไปด้วยเอาป้านันให้อยู่ที่200 บาทกระถางที่1นะคะ กระถางที่2กระถางที่2ก็สวยเพื่อนๆจ๋าแค่ไม่มีลูกเอาป้านันให้อยู่ที่150นะคะ ให้อยู่ที่150กระถางที่3เอาก็ให้อยู่ที่150นะคะ มีให้จะ3กระถางนะคะ กระถางแรก200กระถางที่2กระถางที่3นี่150นะคะท่านใดสนใจทนยังไม่มีสะสมรีบเลยป้านันมีแบ่งให้3กระถางนะคะไก่ต่อมานะคะ เพื่อนๆจ๋าอันนี้ก็มี3กระถางนะคะ เพื่อนๆจ๋าอันนี้ก็มี3กระถางเพชรพิรุณรัตน์นะคะ เพชรพิรุณรัตน์มีให้3กระถางนะคะ เพื่อนๆจ๋าป้านันมีมาแบ่งให้3กระถางนะ ต้นนี้สวยกัดสีเลย เพชรพิรุณรัตน์ป้านันให้อยู่ที่200 บาทนะคะ กระถางที่1นะคะ ใครต้องการกัดสีเยอะๆก็กระถางนี้เลยป้านันให้อยู่ที่200 บาท กระถางที่2กระถางที่2เพชรพิรุณรัตน์เหมือนกันเอาป้านันให้อยู่ที่150นะคะ อยู่ที่150กระถางที่3เอาก็ให้อยู่ที่150นะคะ เพื่อนๆจ๋ามี3กระถางนะคะ แคปได้แคปนะคะ แคปไม่ได้ก็บอก1 2 3นะคะ เพื่อนๆจ๋า เอาแบบ คิดมาในใจด้วยนะเผื่อว่าต้นแรกไม่ทันเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆจ๋ามี อยู่แค่3ต้นนะคะ ไก่เพชรพิรุณรัตน์นะคะ ไก่ต่อมาอันนี้นะคะเป็นไก่อมรรัตน์นะคะไก่อมรรัตน์อ้าวสวยๆกันเลยกำลังกัดสีกันเลยนะคะเพื่อนๆจ๋าป้านันไม่มีต้นแม่ให้เนาะเพราะว่านั่น จอมเขานั่นหมดนะคะยังไม่ฟื้นยังไม่สวยแต่ว่า ป้านันเดี๋ยวมีรูปให้ถ้าใครทักไลน์ทักแชทมาเดี๋ยวป้านันเอารูปให้ดูเนาะป้านันถ่ายรูปไว้ ไก่ มี3ต้นนะคะอมรรัตน์มีให้อยู่ที่3ต้นป้านันให้อยู่ที่กระถางละ150บาทนะคะเพื่อนๆจ๋า ใครทันใครได้นะคะเอาใครไวใครได้นะคะไก่อมรรัตน์มีให้3กระถางนะคะ อันนี้กระถางที่1นี่กระถางที่2ไซส์เดียวกันนะคะเพื่อนๆจ๋าอันนี้กระถางที่3ใครไวใครได้นะคะมีน้อยนะคะมีมาแบ่งปันให้น้อยเดียวอมรรัตน์นะคะ ป้านันให้อยู่ที่กระถางละ150บาทเลยนะคะเพื่อนๆจ๋าให้กระถางละ150บาทรีบๆด่วนๆกันเลยนะคะใครสะสมตับไก่นะคะ ต่อมานะคะต่อมาอันนี้ไก่ชมพูรัตน์นะคะเพื่อนๆจ๋าไก่ชมพูรัตน์หลายรัฐเลยป้านันเนี่ยเป็นยิ่งสับสนเรื่องชื่อ แล้วก็รัดใกล้กันเลย อันนี้ไก่ชมพูรัตน์นะคะเพื่อนๆจ๋ามีให้3กระถางเช่นกันมีให้3กระถางเช่นกันเอาป้านันก็ให้อยู่ที่150บาทนะคะไก่พันธุ์นี้มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยเพื่อนๆจ๋าป้านันไม่มีไอ้เตะที่ว่าเต็มใบให้ดูสวยมากเลย ชมพูรัตน์นะคะ150บาทมีแบ่งให้3กระถางนะคะ ชมพูรัตน์นะคะกระถางละ150บาทเหมือนกันนะคะ ต่อมานะคะอันนี้จะเป็นไก่รัศมีนะคะไก่รัศมีอันนี้ก็สวยมากเพื่อนๆจ๋าไก่รัศมีหน้าอย่างนี้เลยสวยๆเลยนะคะ ป้านันก็มาแบ่งปันให้อยู่ที่กระถาง กระถางนี้ให้อยู่ที่200บาทกระถางที่1นะคะเพื่อนๆจ๋ากระถางที่1ให้อยู่ที่200บาทนะคะ ไก่อันนี้สวยมากเพื่อนๆจ๋าไก่รัศมีนี่สวยจริงๆโตขึ้นนางสวยมากป้านันไม่มีไอ้ต้นรุ่นที่เป็นสาวให้นะคะถ้าว่าเป็นสาวมีเหมือนไก่สวนแตงป้านันก็จะเอาให้ดูอันนี้ไม่มี เดี๋ยวป้านันดูรูปให้นะคะเอารูปให้ดูทักมาในแชทแล้วกันกระถางแรกป้านันให้อยู่ที่200บาทนะคะเพื่อนๆจ๋ากระถางนี้ให้อยู่ที่200บาทนะคะ กระถางนี้ให้อยู่ที่150บาทนะคะกระถางที่2กระถางที่3ก็ให้อยู่ที่150บาทนะคะเพื่อนๆจ๋า ไก่รัศมีนะคะไก่รัศมี150 2กระถาง200 1กระถางนะคะ อันนี้จะเป็นไก่ชาวริตนะคะ เพื่อนๆจ๋าไก่แก้วชาวริตนะคะป้านันก็มีมาแบ่งปันให้3กระถางนะคะ ไก่แก้วชาวริตนะคะ อันนี้ก็สวยมากท่านผู้ชมจ๋าอันนี้จะเป็นออกสีน้ำตาลน้ำตาลกัดขาวนะคะ สีน้ำตาลกัดขาว อันนี้เขายังมาไม่เข้มนะคะ แค่เขาเริ่มนะคะป้านันให้อยู่ที่กระถางละ150 บาท มี3กระถางนะคะ เลือกไซส์เท่ากันมาให้นะคะ วันนี้นะ เท่ากันทุกกระถางนะคะมีแบ่งให้แค่3กระถาง ใครไวใครได้เช่นกันนะคะ มีแบ่งแค่นี้นะคะ150ทุกกระถางค่ะ ต่อมานะคะ ต่อมาไก่เสาร์วันเสาร์นะคะ เพื่อนๆจ๋าไก่วันเสาร์เอาไก่วันเสาร์นี่ก็ทำจำนวนได้ยากเหมือนกันนะคะ เพื่อนๆจ๋าสวยดุดันนะคะ ไก่วันเสาร์นะคะป้านันให้อยู่ที่กระถางละ150 บาทนะคะ มี3กระถางนะคะ มี3กระถางนางสวยมากนะคะ เพื่อนๆจ๋าโตขึ้นนางสวยดุดันเลยนะคะ ดูนะคะ ไก่วันเสาร์มี3กระถางกระถางละ150 บาทนะคะ ภาพจะออกมาไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่นะคะ แดดส่องว่านั้นนะคะต่อมาต้นนี้นะคะจะเป็นสีเงินเงินขาวๆหน่อยนะคะ น้องมีชื่อว่าไก่เงินยวง ไก่เงินยวงกระถางละ150เหมือนกันนะคะไก่เงินยวงกระถางละ150อันนี้ก็พอมีจำนวนแบ่งปันเพื่อนๆนะคะ มีให้3กระถางเหมือนกันวันนี้ป้านันเล็มมาได้3กระถางนะคะ เพื่อนๆจ๋า เล็มมาได้ให้3กระถางนะคะ ไก่เงินยวงนะคะ กระถางละ150 บาทนะคะ เพื่อนๆจ๋ามีให้3กระถางเนอะ กระถางละ150 บาทนะคะ ส่วนต้นนี้นะคะส่วนต้นนี้เป็นไก่ชะเมา ไก่เขาชะเมานะคะ เพื่อนๆจ๋าออกด่างออกป้ายอย่างนี้เลย ไก่เขาชะเมานี่สวยมาก ต้นนี้ถ้าใครนั่น ป้านันก็ตอนแรกว่าจะเก็บนะ แต่ว่าก็ถ้าว่ามีใครรับป้านันให้อยู่ที่250นะคะ ไก่เขาชะเมานะคะ เพื่อนๆจ๋านางสวยมากโตขึ้นนางสวยมากนะคะ ถ้าใครอยากเห็นต้นแม่ ทักมาในไลน์เลย สวยมากเลยป้านันจะส่งให้ดูนะคะ อันนี้ป้านันเนาะออกไม่เป็นเนาะ ไก่เขาชะเมา ถ้าใครเอาต้นนี้ป้านันให้อยู่ที่250นะคะ เพื่อนๆจ๋า ต่อมาอันนี้จะเป็นไก่เศรษฐีนี่ไก่เศรษฐีนะคะ เพื่อนๆจ๋าไก่เศรษฐีป้านันให้อยู่ที่100 บาทให้อยู่ที่100 บาทนะคะ ไก่เศรษฐีก็สวย100 บาทนะคะ แคปได้แคปนะคะ ต่อมาจะเป็นไก่ฮาวายไก่ฮาวายนะคะ เพื่อนๆจ๋าอันนี้จะเป็นไม้แยกหน่อป้านันเด้อไก่ฮาวายอันนี้จะนั่นหน่อยเนาะป้านันมีจำนวนเยอะนะคะมีจำนวนเยอะป้านันแบ่งปันให้อยู่ที่50 บาท ไก่ฮาวายมีจำนวนเยอะป้านันก็แบ่งให้ถูกเนาะเพื่อนๆจ๋าแต่เขาอยู่รวมกันเขาสวยเนี่ยดูสิ นี่ไก่ฮาวายนะคะ เพื่อนๆจ๋า50 บาท ป้านันมีหลายต้นนะคะมีจำนวนนี้นะคะ ไก่ฮาวายป้านันมีจำนวนเยอะป้านันก็เลยแบ่งราคาแบบเบาๆให้เพื่อนๆนะคะถ้าไก่ไหนที่ทำจำนวนยากแม่พันธุ์แพงป้านันก็จะ ขออัพราคานิดหน่อยนะคะเพื่อนๆจ๋าแต่นางสวยคุ้มค่าเลยต่อมานะคะอันนี้จะเป็นไก่แก้วตัวงามไก่แก้วตัวงามนี่มีลูกออกแล้วนะคะเพื่อนๆจ๋ามีลูกมา2นะคะไปก็ได้เป็นฟอร์มกอกันเลยเนาะอันนี้จะเป็นต้นแม่เขาอันนี้จะเป็นต้นแม่อันนี้ลูกออกมาเล็กๆแล้วกระถางนี้ป้านันให้อยู่ที่70บาทนะคะเพื่อนๆจ๋ามีลูกแล้วป้านันให้อยู่ที่70บาทแต่ถ้าอันไหนไม่มีลูกป้านันให้50บาทนะคะไก่แก้วตัวงามมีลูกติดนะคะอันนี้70เนาะเดี๋ยวป้านันพาไปดู50นะคะ ต่อมาอันนี้จะเป็นไก่แก้วไพฑูรย์หรือว่าจันฉายนะคะเขามี2ชื่อเอาป้านันให้50บาทนะคะไก่แก้วไพฑูรย์หรือว่าจันฉาย ต่อมาอันนี้จะเป็นไก่ ป้านันมี2ชื่อไก่ชวนประคองหรือว่าม่านนางพิมพ์อันนี้ก็เป็นไม้แยกหน่อป้านันเขาเริ่มกัดสีกันแล้วนะเพื่อนๆจ๋าเดี๋ยวป้านันเอามาถ่ายตรงนี้นี่นะคะไก่ม่านนางพิมพ์หรือไก่ชวนประคองป้านันให้อยู่ที่50บาทนะคะเพื่อนๆจ๋าป้านันมีจำนวนเยอะป้านันก็ขายให้เบาๆเนาะราคาเบาๆอันนี้ก็สวยเหมือนกันนะคะเพื่อนๆจ๋าให้50บาทนะคะ ป้านันพอมีจำนวนแบ่งปันนะคะเพื่อนๆจ๋ามีทั้งชิ้นผ่ามีทั้งแยกหน่อนะคะ ต่อมาอันนี้ก็ไก่แก้วตัวงามป้านันพามาดู50บาทนะคะเพื่อนๆจ๋า50บาทก็ใหญ่แล้วสวยแล้วนะคะเพื่อนๆจ๋าสวยแล้วนะคะ50บาทไก่แก้วตัวงามนะคะดูหน้านะกัดสีสวยกันเลยเพื่อนๆจ๋า ให้50บาทนะคะ ต่อมาเอาไก่นะคะวันนี้ไก่ล้วนๆเลยอันนี้ไก่แก้วตาเสือนะคะเพื่อนๆจ๋าไก่แก้วตาเสือป้านันให้อยู่50บาทนะคะไก่แก้วตาเสือนะคะ50บาทกันเลย ต้นนี้นะคะน้องเพิ่งโป่งใบมานะคะเพื่อนๆจ๋าเขายุบไปแล้วเพิ่งโป่งใบอันนี้ไก่แดงไก่แดงก็ให้50บาทนะคะใครสะสมไก่ตัวไหนยังไม่มีก็ทักมาได้เลยนะคะเบอร์โทรป้านัน0812810775นะคะแอดไลน์ก็เบอร์นี้ได้เลยนะคะใครไม่มีเฟซไม่มีไลน์ก็โทรมาได้เลยอันนี้จะเป็นใบต้นแม่ของไก่แก้วตาเสือนะคะเพื่อนๆจ๋าไก่แก้วตาเสือดูต้นเดียวนี่ลูกมีละนี่นะคะต้นลูกเขาอันนี้ต้นไอ้ต้นเขาเรียกอะไรหัวใหญ่เขานี่นะ ไก่แก้วตาเสือนะคะโตเต็มที่เขาก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆจ๋าสวยอยู่ ป้านันขายแบ่งปันให้ราคา50บาทเด้อป้านันก็ให้50บาทนะคะไก่แดงก็50บาทจ้านี่จะเป็นไก่ชวนประคองหรือว่าม่านนางพิมพ์ที่ป้านันบอกนะคะที่ป้านันแบ่งขายให้อยู่ที่กระถางละ50บาทนะคะอันนี้จะเป็นต้นแม่นะคะเป็นแม่จอมนะคะ ต้นสูงใหญ่กำลังกัดสีสวยๆนี้จะเป็นไก่อมรินทร์นะคะ เพื่อนๆจ๋าไก่อมรินทร์นี่นะคะ อันนี้ใหญ่แข็งแรงใบดกนะคะ อยู่กลางแดดกันเลย อยู่กลางแดดกลางแจ้งกันเลยนะคะ เพื่อนๆจ๋า สู้แดดสู้ฝนจริง ไก่อมรินทร์กระถางนี้ป้านันให้อยู่ที่100 บาทนะคะ เพื่อนๆจ๋าให้อยู่ที่100 บาทกันเลย ไก่อมรินทร์นะคะ ต่อมาอันนี้จะเป็นไก่ราชาวดี ไก่ราชาวดีกับไก่อมรินทร์คล้ายๆกันนะคะ เพื่อนๆจ๋าแต่แค่ว่าไก่ราชาวดีด้านหลังเขาจะออกสีม่วงๆนะคะ ออกสีม่วง แต่ไก่อมรินทร์เขาจะออกสีเขียวนะคะ กระดูกอันนี้จะเข้มกว่านะคะ เพื่อนๆจ๋าแต่เม็ดสีไก่อมรินทร์จะเม็ดสีชมพูเยอะกว่านะคะ ไก่ราชาวดีเม็ดสีขาวเยอะกว่า สีชมพูน้อยกว่า แต่เรื่องความสวยสวยประกายเหมือนกันนะคะ สวยประกายเหมือนกัน กระถางนี้มี2ต้น3ต้นในกระถางนะคะ2ต้น3ต้นในกระถางนะคะ เพื่อนๆจ๋าป้านันให้อยู่ที่100ตีว่า3ต้นในกระถางนะคะ ไก่ราชาวดี ต่อมาอันนี้น้องมีชื่อว่าไก่ฝรั่งนะคะ ไก่ฝรั่งป้านันก็ให้อยู่ที่50 บาทนะคะ เพื่อนๆจ๋าไก่ฝรั่งนะคะ วันนี้ขายไก่กันเนาะแบ่งปันไก่กัน เพราะว่ามีเพื่อนๆน้องๆโทรมาทักมาบอกว่าป้านันอยากได้ไก่อีกป้านันหาให้หน่อยเอาป้านันจัดให้เลยวันนี้หาแต่ไก่กันเลย ไก่ฝรั่งป้านันให้อยู่50 บาทนะคะ เพื่อนๆจ๋า สำหรับวันนี้เนาะสำหรับวันนี้ป้านันก็คัดได้ประมาณนี้เองนะคะ เพื่อนๆไก่มีอีกหลายไก่ แต่ป้านันดูยังไม่ทั่วเนาะป้านันดูยังไม่ทั่ว แต่ถ้าว่าต้นไหนที่ว่าลูกค้ารู้จักชื่อก็ทักมาได้นะ ทักมาได้ป้านันก็จะได้หาให้เพิ่มอีกเนาะวันนี้คัดได้ประมาณนี้นะคะ ก็ สำหรับวันนี้นะคะป้านันก็ฝากเพื่อนๆทุกคนกดไลค์กดแชร์ กดถูกใจเม้นคนละ1เม้นมาให้ป้านันเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะคะ เพื่อนๆจ๋าป้านันก็ฝาก เบอร์โทรป้านันสนใจต้นไหนก็โทรมาได้เลยจดชื่อจดราคาโทรหาป้านันได้เลยวันนี้รู้สึกจะมีแค่2ราคานะคะ150กับไม่ใช่2สิ50 บาท150 บาท100 บาท200 บาทโอ้หลายราคาอยู่นะคะจดชื่อบอนจดราคาบอนให้ป้านันด้วยนะคะ เพื่อนๆจ๋าจดชื่อจดราคาให้ป้านันด้วย วันนี้ป้านันก็จะพามาจบคลิปตรงบอนใบกลมๆกันเนาะ นี่นะอันนี้วันศุกร์ป้านันก็ฝากไว้ด้วยนะป้านันว่าสวยมากเลยวันศุกร์บอนวันศุกร์บอนเจ้าสาวอันนั้นไก่อันนั้นตั้งสำรองแม่ป้านัน เนี่ยต้นตู้เนี้ยป้านันก็ชอบ นู่นเดือนพฤษ ราศีพฤษภเนี่ยดูสิแค่เขาเป็นสาวเขาก็สวยหงดารุณก็เริ่มกัดสีป้านันก็ฝากกดติดตามป้านันไว้ด้วยนะคะเพื่อนๆจ๋าสนใจต้นไหนต้นอะไรถ้ารอบนี้ยังไม่ทันหรือยังไม่เอฟก็จดไว้ติดตามคลิปป้านันไว้นะคะเพื่อนๆจ๋าป้านันก็ขอ จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ